เรื่องราวคลิปวิดีโอของหลวงปู่อ่ำนั้นได้กระทำและมีความต่อเนื่องกันมาโดยตลอดสำหรับท่านที่ติดตามรับชมต่อเนื่องมาโดยตลอดนั้น ก็สามารถที่จะเข้าใจและมองภาพรวมของหลวงปู่อ่ำได้ว่าพระโพธิสัตว์นั้นท่านจะต้องเรียนรู้และสืบค้นเรื่องราวต่างๆให้รู้แจ้งแทงตลอดเพื่อที่ในอนาคตการท่านจะได้ลงมาตรัสรู้เป็นบรมครูสอนชาวโลกให้พ้นจากทุกข์ได้ หากท่านผู้ชมยังจำได้ในเรื่องของ15ชั้นดินนั้นหลวงปู่อ่ำได้อธิบายว่าไทยเรียกโลกว่าดินคนหรือมนุษย์ก็อยู่กับดินจึงจัดคนอยู่ชั้นกลางหรือตรงกลางหรือศูนย์กลางชั้นศูนย์นี้คือโลกธาตุตำราโหราศาสตร์ไทยได้ลงตัวเหตุไว้เป็นศูนย์คืออวิชชาซึ่งแปลว่าไม่รู้เป็นเหตุอันได้แก่พลังธรรมชาติที่มีอยู่ซึ่งมีชื่อว่าภวังค์แปลว่าองค์หรือหน่วยที่มี เช่นพลังประสาทแห่งดินเคลื่อนแห่งลมผลึกรวมและซึมซาบแห่งน้ำ เผาไหม้แห่งไฟมีว่างแห่งอายหมายถึงอากาศพลังรู้แห่งชีวิตและใจ อันเป็นสรรพธาตุสรรพชีพสรรพชีพวิญญาณซึ่งพร้อมกันเป็นโลกอยู่นี้ ท่านผู้ชมทั้งหลายคงจะคุ้นกับคำว่าหมอดูและการดูดวง ท่านผู้ชมเคยตั้งคำถามกับตัวเองบ้างหรือไม่ว่าคำว่าดวงนั้นดวงอะไรและทำไมคนเราจะต้องดูดวงและจากเรื่องราวที่บอกว่าโลกเป็นศูนย์นั้นหลวงปู่อ่ำได้อธิบายความต่อไปว่าท่านผู้รู้ต้นไทยได้สังเกตเห็นสิ่งแวดล้อมอันเป็นธรรมชาติรอบตัว เริ่มด้วยเส้นวงกลมรอบขอบฟ้าเอาเป็นเส้นแวงถ้าตั้งขึ้นโค้งลงเอาเป็นเส้นรุ้งซึ่งตั้งต้นจากเส้นรอบขอบฟ้าขึ้นโค้งลงครอบถึงเส้นรอบขอบฟ้าตรงข้ามเป็นท้องฟ้ากับเห็นดวงตะวันและเดือนเพ็ญหลวงปู่อ่ำท่านได้เน้นคำว่าดวงท่านผู้รู้ต้นไทยจึงตั้งดวงเป็นวงกลมรอบขอบฟ้าได้วางเส้นเส้นเดียวก่อนจะเห็นได้ตามรูปดวงวงกลมเราจึงได้เห็นโลกล่าที่สถิตนั้นเป็นดวงวงกลมอยู่ภายในวงกลมครอบรอบขอบฟ้านั้นพบโลกล่าแผ่นดินนี้จึงเป็นดวงกลมคือศูนย์จากนั้นจึงสร้างวงกลมรอบนอกเรียกว่าขอบฟ้านั่นคือท่านผู้รู้ต้นไทยท่านรู้ว่าโลกกลมจึงได้วางความรู้ไว้อย่างที่ได้สร้างเป็นตำราตามรูปแบบที่ปรากฏอยู่ถึงการนี้ต้นไทยผู้รู้ได้นำมาตั้งเป็นกาลเวลาเช่นดวงตะวันขึ้นตอนเช้ามีแสงสว่างกระจ่างแจ้งตลอดจึงเป็นกลางวัน กำหนดเรียกกันว่ารุ่งเช้า งาย สาย เวน เที่ยง คล้อย หงาย บ่าย เย็น ย่ำค่ำ หัวค่ำ มื้อดวงตะวันผ่านแล้วตกหายไปทางตะวันตก และแสงสว่างก็หายไปด้วย จึงกลายเป็นกลางคืน ไทยกำหนดเรียกกันว่า หัวคืน โพล้เพล้ ค่ำมืด ค่ำคืน ก่อนครึ่งคืน ก่อนเที่ยงคืน เที่ยงคืน ดึก ดึกสงัด ดึกดำ ดึกดื่น ตรู่ หัวรุ่ง หรือเช้ามืด และบางทีก็มีเดือนขึ้นส่องแสงสว่างให้มองเห็นทั่วไป ไทยเรียกกันว่าเดือนออกหรือข้างขึ้น บางทีก็หายไป เรียกว่าเดือนหายหรือเดือนมืด เป็นข้างแรมบ้าง จึงมีตะวันออก ตะวันตก เหนือ ใต้ ครั้นได้สังเกตเห็นดวงสว่างใหญ่บ้างเล็กบ้าง จึงตั้งชื่อเรียกว่า ดวงตะวัน ดวงเดือน ดวงดาว ดวงหาง ดาวพุ่ง ดาวตก เมื่อสังเกตมากเข้าก็ประจักษ์ชัด เห็นดาวบางกลุ่มตั้งนิ่งปรากฏเป็นรูปต่างๆ ก็ตั้งชื่อเรียกเพื่อรู้กัน เช่น ดาวเหนือเห็นเป็นรูปจระเข้จึงเรียกว่าดาวจระเข้ ดาวใต้เรียกว่าดาวว่าว ทั้งได้สังเกตเห็นชัด ดวงใหญ่ๆ เดินในเส้นทางเดียวกัน ช้าบ้างเร็วบ้าง ชื่อตั้งเรียกว่า ดาวเดินหรือดาวเคราะห์ เห็นดาวเอือยหรือดาวพฤหัสเดินช้าถึง1 ปี จึงตั้งชื่อว่า ดาวเอื่อยหรือเอื้อย พฤหัสบดีหมายถึงดาวครูบาอาจารย์ จากนั้นจึงรู้จักแบ่งเขตท้องฟ้าออก และเรียกชื่อตามหมู่ดาวสถิต เช่น เห็นหมู่ดาวช่องช่วงศูนย์ วงเล็บ ราศีเมษ คนไทยเห็นเป็นรูปหนู ซึ่งไทยบางกลุ่มเรียกหนูว่าชวด มีปรากฏรูปนักษัตรเป็นหนูมีเทพชัย ทรงบนหลัง ซึ่งบ่งว่าเป็นคเนศวรเทพเจ้า ซึ่งไม่ทรงรองทรง ส่วนท่านคเนศวรเทพเจ้า ทรงรองทรงช้าง ทรงหนูพุกเช่นเดียวกัน ถ้าเรามองเห็นว่าท่านมีมือสองมือแล้ว ก็แน่นอนว่าเป็นเจ้าพ่อช้าง คือขุนชวดหรือขุนอิน 12 พัน และได้คิดตั้งในการที่ดวงตะวันเคลื่อนเข้าสู่ช่องช่วงที่ 8 วงเล็บ ราศีธนู ธันวาคม จึงตั้งต้นชื่อหน้าหนาวนั้นว่าเดือนอ้าย ซึ่งระบุว่านี่คือเดือนหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราได้ยินคำว่าเดือนอ้าย ให้เข้าใจว่านั่นคือเดือนธันวาคม ไม่ใช่มกราคม และเฉพาะกลุ่มดาวหนูนี้ อันเป็นประจำราศีเมษ ชาวชมพูทวีปได้เห็นเป็นรูปแกะตัวผู้ ได้ตั้งเป็นดาวฤกษ์ที่1ที่2ที่3 จึงตั้งช่องช่วงนี้ว่าเมษมาศเดือนแกะตัวผู้ แม้ฝรั่งก็เช่นเดียวกัน มีดาวชื่ออาริแอส เห็นว่าภาษาละตินแปลว่าแกะตัวผู้ ได้เอามาตั้งชื่อว่าราศีอาริแอส และตั้งเป็นชื่อเดือนว่าเอพริล ส่วนไทยเหล่านี้นับเป็นที่ 5 จากธนูมาจึงเป็นเดือน 5 วันที่ 1 เมษายนถือกันว่าเป็นวันสนุกสนาน เล่นรื่นเริงในกรุดกลาน ในหนังสือพุทธศาสนสุวัณณภูมิปกรณ์นี้หลวงปู่อ่ำได้อธิบายเรื่องของโลกนี้และเชื่อมโยงต่อไปอีกมากมายถือได้ว่าเป็นองค์ความรู้ที่ลึกและหาฟังได้ยากและหลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าหลวงปู่อ่ำไปนำความรู้นี้มาจากหนังสือเล่มใด ท่านจึงสามารถอธิบายในสิ่งเหล่านี้ได้อย่างทะลุปุโปร่งความจริงแล้วในหนังสือพุทธศาสนสุวัณณภูมิปกรณ์เปรียบเหมือนหนังสือสองเล่มซ้อนกันอยู่ส่วนหนึ่งอธิบายถึงองค์ความรู้ที่มีอยู่มากมายมหาศาลแต่มีอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนเล็กๆซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มเดียวกันนี้นั่นคือคำเฉลยหรือที่มาขององค์ความรู้ดังกล่าวนั้นหลวงปู่ได้มาด้วยวิธีพิเศษเช่นเดียวกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องของโลกแผนที่ท้องฟ้าและกาลเวลาหลวงปู่อ่ำได้อธิบายเรื่องนี้ซ่อนไว้ในหนังสือความว่า อันหนึ่งท่านต้นได้ให้เรียนความรู้สางไสหรือไสยศาสตร์พ.ศ. 2493 เจ้าแม่ที่แท่นคำหรือเจ้าเจ้าแม่แผ่นดินหรือแม่ซื้อแม่เลี้ยงเดี๋ยวนี้เรียกกันว่าแม่พระธรณีคือมาตุภูมิอันเป็นภาคโลกภาคสูงสวรรค์คือสุนันทาวดีหรือสันดุสิตาเทวีได้มาบอกท่านต้นหลวงปู่อ่ำวงเล็บว่าหมายถึงท่านคเนศวรหรือพิคเนศวรวิทยานายกท่านสั่งมาว่าให้ทำดวงโลกไว้ ก่อนที่จะมีสมมุตินั้นทุกอย่างเป็นศูนย์ให้หาสมุดข่อยทำรูปดวงกลมลากเส้นเป็นราศี12หรือ11ซึ่งเป็น12ทั้งราศีศูนย์คือราศีเมษให้ใส่ดาวเคราะห์ทั้งหมดกับทั้งลัคนาลงในราศีศูนย์คือเมษให้ใส่ศูนย์ทั้งองศาลิปดาฟลิปดาเลิกนาทีเลิกดิถีนาทีดิถีอย่างนี้เป็นดวงโลกเพราะมีก่อนแต่จะมีสมมุติแล้วจึงมีกลางวันกลางคืนหลวงปู่อ่ำวงเล็บไว้ว่าเจ้าแม่พระธรณีนำมาบอกให้คราวนั้นหลวงปู่บอกกับท่านไปว่าของชมพูทวีปจึงไม่ต้องการแต่เจ้าแม่พระธรณีท่านกล่าวว่าตำราเลขไทยได้มาสอนแก่ไทยไว้ก่อนกว่าแล้วจึงขึ้นเป็นท้าวกรุงพาลีธรณีพระภูมิถ้ามีผู้ต้องการบูชาเลขบอกหรือโหราศาสตร์ก็กระทำได้ท่านต้นทรงโปรดทุกคนที่ยังเคารพนับถือต้นความรู้หนังสือและรู้เลขบอก รูปปรากฏจะเห็นเส้นวงกลมสองเส้นวงกลมซ้อนกันอยู่วงกลมนอกคือวงกลมขอบฟ้าวงกลมในคือวงกลมโลกอันแจ้งว่าโลกกลมครั้นลากเส้นพุ่งตรงไปทั้งสี่จึงเป็นทิศสี่และเฉียงหรือทะแยงอีกสี่จึงเป็นทิศแปดเฉียงทั้งสี่นั้น ใส่เส้นทแยงจะแบ่งออกได้อีก4จึงเป็นราศี12มีดวงเคราะห์ประจำทั้ง8ทิศสำหรับ4ดาวคืออังคารพุธพฤหัสศุกร์จะต้องครอง2ราศีจึงครบ12ราศีตามรูปปรากฏเรียกว่าเขตโลกหรือเกษตรอันอยู่ในทักษะคืออิทธิพลของธรรมชาติธาตุทั้ง6และดวงวงกลมที่จัดเป็นช่องราศีอย่างนี้เอาราศีศูนย์คือราศีเมษเป็นทิศบนหรือสูงเช่นนี้เลขศูนย์ถ้านับเวียนซ้ายจะอยู่หลังหนึ่งถ้านับเวียนขวาจะอยู่หน้าหนึ่งวงเล็บคือราศี11เป็นราศีมีน ท่านต้นได้นำตัวเลขขึ้นไปขนานแก่จักรวาลนั้นก็ตามธรรมชาติที่ปรากฏเป็นสิ่งมีอยู่พร้อมขึ้นเช่น 1. ขนานชื่อแก่ดวงอาทิตย์ว่าเป็นธาตุไฟต้นมีพลังงานในตัวเองคือกำลังแสงร้อนเผาไหม้คู่กับ 7 ขนานชื่อแก่ดาวเสาร์ซึ่งมีวงแหวนเป็นพลังแสงอ่อนจึงถือเป็นธาตุไฟตัวปลายซึ่งตำแหน่งเล็งกัน 2. ขนานชื่อแก่ดวงจันทร์เป็นดวงตั้งนิ่งไม่หมุนว่าเป็นธาตุดินต้นมีกำลังประสานแน่นทึบและแตกกระจายได้คู่กับ 5. ขนานชื่อแก่พฤหัสว่าเป็นธาตุดินตัวปลายและเล็งกัน 3. ขนานชื่อแก่ดาวอังคารว่าเป็นธาตุลมต้นมีพลังเคลื่อนกระพือคู่กับ 8 ขนานชื่อแก่ราหูและเงาปิดบังอาทิตย์และจันทร์ได้ซึ่งปรากฏธาตุ6อยู่ตลอดว่าเป็นธาตุลมตัวปลาย 4. ขนานชื่อแก่ดาวพุธว่าเป็นธาตุน้ำต้นมีพลังเป็นผลึกใสกระจ่างแสงกระเพื่อมเคลื่อนไหวซึมซาบแตกกระจายและรวมประสานกันได้สนิทเนียนไม่ปรากฏรอยคู่กับ 6. ขนานชื่อแก่ดาวศุกร์ว่าเป็นธาตุน้ำตัวปลาย 9. ขนานแก่ดาวเกตคือดาวตกหรือผีพุ่งใต้และเป็นพลังงานประจำอยู่ในธาตุสีนั้นถ้าอยู่กับคนและสัตว์ก็เป็นพลังงานรู้แจ้งคือวิญญาณว่าเป็นวิญญาณธาตุที่5จึงอยู่ใจกลาง หลวงปู่อ่ำวงเล็บไว้ว่าถ้าเป็นตามพระพุทธพจน์ว่าเป็นที่6และตัวศูนย์นั้นเป็นวงกลมล้อมรอบแต่มีพลังวางอยู่ประจำและครอบไปทุกส่วนจึงถือเป็นวงกลมล้อมเป็นขอบจักรวาลว่าเป็นอายคืออากาศธาตุที่6ธาตุทั้ง6นี้ใช้เลข10ตัวขนานให้นั้นปรากฏเป็นจักรวาลและดวงดาวที่มองเห็นเป็นฟ้าหรือท้องฟ้า ก็ขนานให้แก่ธรรมชาติที่ปรากฏอยู่พร้อมคอยสมมติเรียกชื่อตามคำพูดหมายรู้ชาวชนคนโลกจึงเรียกชื่อไปตามคำหมายรู้ของตนจึงเป็นสมมติคือขนานชื่อเรียกกันขึ้นเช่นเลข1อาทิตย์ให้พลังประจำตัวเองเป็นพลังแสงสว่างอบอุ่นร้อนเผาไหม้แผดกระจายมาถึงโลก มีการปรากฏขึ้นทางตะวันออกและตกหายไปทางตะวันตกจึงวางแผนลงบนโลกได้ทำเป็นดวงกลมและลากเส้นขนานคู่ออกเป็นสี่แฉกอันเป็นทิศทางสี่นับช่องเฉียงหรือทแยงเป็นทิศทางเฉียงอีกสี่จึงเป็นทิศทาง8และเลข9ที่ช่องตรงกลางกับทั้ง10ซึ่งก็คือเลข0อันเป็นวงกลมรอบนั่นเอง จึงปรากฏเป็นทักษะหรือทักษาอันแปลว่าเข้มแข็งฉลาดเคลื่อนไหวเจริญคือพลังธรรมชาติซึ่งปรากฏอยู่ตลอด จึงวางเป็นดวงโลกธาตุ ถึงตรงนี้ท่านผู้ชมคงจะทราบแล้วว่าคำว่าดูดวงที่เราเคยได้ยินก็หมายถึงดวงโลกธาตุนี้นี่เอง หลวงปู่อ่ำอธิบายต่อไปว่าเมื่อวางเป็นดวงโลกธาตุแล้วอันเกิดขึ้นเป็นท้าวกรุงพาลีแปลว่ามีพลังงานเช่นพลังแก้วแสงสว่าง เป็นธรณีแปลว่าทรงพลังงานไว้ เป็นพระภูมิแปลว่าเจ้าของที่สถิตนั้นและพระภูมินี้เป็นต้นที่ปกปักรักษาคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข ถ้ามีเลข6ซึ่งเลข6นี้หมายถึงดาวพระศุกร์คำว่าสุขตรงกับคำว่าสุขดีมีสุขจึงเชื่อกันว่ามีพระภูมิ6หลวงปู่อ่ำอธิบายต่อไปว่าเมื่อวางเป็นดาวทักษาแล้วจึงปรากฏและนับชื่อเป็นลำดับอย่างนี้เลข1คือดวงอาทิตย์ขึ้นทางภาคอีสานจึงกำหนดแทนด้วยเลข1อาทิตย์อีสาน เลข2จันทร์บูรพาเลข3อังคารอาคเนย์เลข4พุธทักษิณ เลข5พฤหัสปัจฉิมเลข6ศุกร์อุดรเลข7เสาร์หรดีเลข8ราหูพยัพเลข9เกตกลางเลข0มฤตยูวงกลมรอบจะเห็นที่ระบุคู่ธาตุนั้นสถิตอยู่ตรงกันตลอดฉะนี้จะเห็นพาลีธรณีภูมิเป็นตัวเลขสถิตอยู่บนดวงโลกไทยตลอดแล้ว หลวงปู่อ่ำอธิบายความต่อไปว่าพลังธรรมชาติที่คุ้มครองอยู่นี้มี9และเลข6และเลข9นี้ไทยถือเป็นนิมิตหมายเครื่องอ่านรู้ว่าดีมีสุขขลังศักดิ์สิทธิ์เจริญก้าวหน้า จึงใช้เป็นรอยเจิมถึงตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งแล้วว่าเวลาที่เราถอยรถใหม่ป้ายแดง คนไทยก็จะนิมนต์พระมาเจิมรถ ถ้าเจิมเลข6ยกหางหยักเป็นช่อยอดถือว่าเป็นช่อพันรังสี ถ้าเจิมเลข9ยกหางตั้งเป็นช่อยอดถือว่ารอยช่อชัยมงคลก้าวหน้า หรือชัยมงคล9และคงไม่มีพระคุณเจ้ารูปใดเจิมเลข0ให้ เพราะชื่อก็ศูนย์อยู่แล้วจึงเป็นอากาศธาตุไม่ปรากฏรูปลักษณะวรรณะ ทั้งชื่อก็บอกอยู่ว่ามฤตยูอันแปลว่าตายอยู่แล้ว อาจจะมีบางท่านประกาศตนเองว่า ไม่เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ และพลังงานของธรรมชาติ ก็ต้องถามว่าเวลาที่ซื้อรถใหม่ก็ดี ขึ้นบ้านใหม่ก็ดี หรืองานมงคลต่างๆนั้น มีการนิมนต์พระมาเจิมให้หรือไม่ ถ้ามีก็แสดงว่าคำพูดนั้นย้อนแย้งกันเอง ทั้งที่ความจริงแล้ว ดวงโลกธาตุนี้ฝังอยู่ในสายเลือดของคนไทย และหากสังเกตดูให้ดีจะพบว่ารถใหม่ป้ายแดงที่ยังไม่ได้เจิมนั้น มักจะประสบเหตุให้ต้องมีรอยบอบช้ำ ความรู้ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้น หากจะต้องศึกษาทั้งหมด คงต้องใช้เวลานานพอสมควร และนอกจากนี้หลวงปู่อ่ำท่านยังยืนยันว่า ความรู้อันนี้เป็นของไทย แต่ก็ไปยกให้เป็นของชมพูทวีป และเรียกชื่อใหม่ว่าตำราพรหมชาติ ซึ่งความจริงแล้ว ต้นไทยทำแบบไว้แก่ไทย ตกทอดและสืบต่อกันมา และมีเฉพาะไทยแห่งเดียว ทั้งเรื่องดวงและตัวเลขก็เป็นเลขไทย จึงยืนยันว่าเป็นของไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ